กินข้าวกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ อืม อืมอืมแต่ต้องต้องเปลี่ยนช้อนใหม่เลยละหล่อน <laughs> ยังไม่แปรงฟันเหมือนกันเนี่ยเราอะ <laughs> นะกินข้าว ยั่วยั่วแบบธรรมชาติของเรานะคะ ชอบกินหมูป่า ไอ้ถ้าหมูป่าแท้ๆเนี่ยมันต้องมีขนกี่เส้น ไอ้รู้ป่ะ
อืมมา เบียร์มาแล้ว
เบียร์มาเร็ว สลายยั่วๆเอ้
โอ้
ยเป็นไงอืมแซ่บบ่
ยำ
แซ่บอืม อืม อืม เราไม่อยู่เด้อจะพลาดโอกาสนี้ไปแล้วอืม ไม่ใช่ของเจ้า อืม อากาศหนาวๆ กินแกงจืดสลัดยั่วๆ เออให้ดู นี่นี่ชมพู่พี่เพชรนี่เป็นโชจูเนี่ย อืม
อืม อืมครับ อืม
โอ้ รักกันจริงเลยตักพริกให้ก้อย
อืม
โอ้เกรงใจโอ้โอ้พอแล้ว เกรงใจเกรงใจเอาคืนเอาคืนโอ้มันเผ็ดเด้ซีเด้อคืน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  มากินข้าวเด้ออยู่ที่ไหนเด้อเบียร์เด้อ อืม จบแล้วเราจะทำทำขนมให้พี่เพชรกิน อ้าวจะกล้ากินไหม กล้ากินปะ ใช่ปะ
หมูป่ามีขนสามเส้นเห็นไหมคนที่ไม่รู้เนี่ย
หมูป่า อืมหมูป่ามีขนมีเส้น
เห็นไหมเนี่ยรูเดียวเขาจะมีขนสามเส้นเนี่ยถ่ายดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืมอืม
จะเป็นหมูป่าแท้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืมอันนี้แสดงว่าของแท้ อืม อืม มีขนสามเส้นในหนึ่งรู
อืม
อืม ถ้าหนูไม่มีขนนี่ก็หมูป่าไม่แท้เนาะ อืม
หมูมีขนเส้นเดียวหมู่บ้าน
หมูบ้านอืม เด้อ ถ้า
ตัวเรื่อง
ถ้ามันมีขนอันเดียวเด้อ เอฟ ซี เด้ออย่างนี้เด้อ ดูเด้ออืม นี่เด้อสามเส้นเด้อหมูป่าถ้ามีขนเส้นเดียวหมูป่า
ถ้ามีสี่เส้นนะ
ฮะ ถ้ามีสี่เส้นก็เสียเส้นไงไอ้
อืม
<laughs> ดีนะเรามีสามเส้นสามสลึงเนาะเราก็เลยไม่เสียเส้นนะเรามีสามสลึง อืม โอเค ก็มีแต่วีออสมาบ้านเราคนแรก สองไม่มีใครมาเราก็เลยนั่งกินข้าวสองคน
พี่เดฟไปส่งลูกอยู่
อืม ยายถึงไม่อยู่ เขาบอกให้ สาหร่ายของโปรดเจ้า ค่อยจะกินแทนเจ้าเด้อเดี๋ยวเลย เออ อืม เขาไปสามวันก็ยังกับสามเดือน อืม กินข้าว กินข้าวกันเด้อ เอฟ ซี เด้อนะคะฝากดูคลิปด้วยเด้อนะครับ ตอนนี้ต้องขยันนะคะจะปีใหม่แล้วต้องขยันช่วยกันทำงาน จะได้ของขวัญปีใหม่ อืม ครับอืม อืม ว้าว อืม อืม แสนแซ่บกันเยอะครับ ขออนุญาต เอฟ ซี กินข้าวก่อนเด้อฝากดูคลิปดูไลฟ์ด้วยเด้อนะคะ เอฟ ซี นะ มันย้อนแสงมันย้อนแสง นี่นะคะจบไปด้วยนะคะบรรยากาศฟินๆผัดเผ็ดหมูป่านะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีครับเบียร์กินข้าวเด้อขอบคุณครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกท่านกินข้าวเด้อครับขอบคุณครับ ห้านาทีพอ